เวลา 17:23 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังเมรุหลวงณพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์พิเศษอิสระนิติทัณฑ์ประภาศ อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม สันนิษฐานกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2564 สิริอายุ 89 ปี ศาสตราจารย์พิเศษอิสระเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2475 เป็นบุตรของพระนิติทัณฑ์ประภาศ กับนางชวนชื่นนิติทัณฑ์ประภาศ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน และได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นได้ไปศึกษาต่อปริญญาเอกทางด้านกฎหมายมหาชน จากมหาวิทยาลัยกองประเทศฝรั่งเศส ด้านการทำงานเริ่มรับราชการที่กรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณในตำแหน่งสุดท้าย คือรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ระหว่างรับราชการเป็นผู้ร่างกฎหมายและระเบียบงบประมาณที่สำคัญของประเทศ เป็นกรรมการร่างกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรรมการหน่วยงานภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง เป็นอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์หลายมหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง และเป็นนายกสมาคมกฎหมายมหาชนแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีบทบาทหลักในการพัฒนาระบบโครงสร้างงบประมาณและการคลังของกรุงเทพมหานคร และในปี 2541 ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดแรกของประเทศไทย และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญในปี 2545 ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางผานิชนิติทัณฑ์ประภาศมีบุตรธิดารวม2 คน